สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับ เราจะพบกันที่งาน PRIDE Sisaket นะครับ ในธีมงานของบุญบั้งพายนะครับ เราจะได้พบกับนะครับการเสวนานะครับในหัวข้อของความหลากหลายและความเท่าเทียมทางเพศ และแน่นอนครับขบวนพาเหรดนะครับ ขบวนพาเหรดของเรายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน เรามาร่วมฉลองไปด้วยกันนะครับ เรียนเชิญพี่น้องทุกคนทั้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงที่งานบุญบั้งพายวันที่ 23 มิถุนายนนี้ เราจัดกันที่ลานจอดรถโรงแรมพรหมพิมานนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ มาร่วม celebrate มาร่วม enjoy มาร่วมเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของศรีสะเกษครับ ไปกับสมรสเท่าเทียมและ PRIDE Sisaket ครับผม